สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านมาเล่า เมื่ออาทิตย์ก่อนมีข่าวใหญ่เรื่องถนนยุบเป็นหลุมขนาดใหญ่ใจกลางกรุงเทพแถวสามเสน เชื่อว่าหลายคนเห็นภาพแล้วก็ต้องกุมขมับ นึกในใจว่าต้องใช้เวลากี่เดือนกว่าจะซ่อมเสร็จนะ เพราะแค่เรื่องซ่อมถนนเล็กๆ น้อยๆ ในบ้านเราก็ใช้เวลานานอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเคยได้ยินเรื่องนี้คุณจะทึ่ง ในปี สองพันสิบหก ที่เมืองฟุกุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น เคยเกิดหลุมยุบขนาดมหึมา ที่ใหญ่ถึงขนาดกินถนนทั้งสาย และทำให้การจราจรเป็นอัมพาต หลุมนี้ลึกกว่า สิบห้า เมตร กว้างกว่า สามสิบ เมตร วิศวกรญี่ปุ่นใช้เวลาซ่อมแซมหลุมนี้ให้กลับมาเป็นถนนที่วิ่งได้อีกครั้ง ภายในเวลาแค่ เจ็ด วัน มันเกิดขึ้นได้อย่างไร อะไรคือความลับเบื้องหลังความเร็วและประสิทธิภาพระดับโลกนี้ วันนี้เราจะพาไปถอดรหัสงานวิศวกรรมปาฏิหาริย์ เจ็ด วันของฟุกุโอกะครับ ครับ โดยอ้างอิงจากคลิปวิดีโอ Time-lapse ที่แสดงให้เห็นทุกขั้นตอนการทำงาน และเตรียมตัวให้พร้อม เพราะหลังจากนี้เราจะกลับมาเทียบกับเคสในประเทศไทยที่เพิ่งเกิดขึ้น เพื่อดูว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากญี่ปุ่นได้บ้างหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูขั้นตอนการซ่อมที่ละเอียดและรวดเร็วแบบนาทีต่อนาทีกันเลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เอ่อวันนี้เราจะพาย้อนไปดูเหตุการณ์หนึ่งที่เคยเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลยนะครับ คือเรื่องหลุมยุบขนาดยักษ์กลางเมืองฟุกุโอกะที่ญี่ปุ่นจำกันได้ไหมครับ ปี สองพันสิบหก ภาพหลุมมหึมานั้นนะครับ กลืนถนนไปตั้ง ห้า เลน ยังติดตาอยู่เลย วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเรื่องราวเป็นยังไง โดยอาศัยข้อมูลจากเอ่อหลายแหล่งเลยทั้งคลิปจาก YouTube นะครับ ช่อง On Demand News ก็มีสรุปเหตุการณ์กับภาพการซ่อมเร็วๆ
อ๋อ มีคลิป Time-lapse ด้วยใช่ไหมคะ จากช่อง Cosmic Topic
ใช่ครับใช่ อันนั้นแม้จะมีแต่ภาพกับเสียงประกอบก็พอเห็นภาพรวมการทำงาน เจ็ด วันนั้นได้ชัดเจน แล้วก็มีบทความสำคัญจาก บี บี ซี News ด้วยที่ให้ข้อมูลหลังจากนั้นอีก เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องซ่อมเร็วเว่อร์ๆที่เป็นข่าวใหญ่ตอนนั้น แต่จะดูด้วยว่าเออแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นอีก เรื่องมันซับซ้อนกว่าที่เห็นในข่าวนะครับ จะมาดูกันว่าเราได้บทเรียนอะไรบ้าง
ค่ะ ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องวิศวกรรมอย่างเดียว แต่มันสะท้อนไปถึงเรื่องการจัดการภาวะวิกฤต การประสานงาน การสื่อสารความเสี่ยง แล้วก็เอ่อการสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมาด้วยค่ะ
ครับผม งั้นเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นก็คือเช้าวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสิบหก เกิดขึ้นใจกลางย่านธุรกิจเลยนะครับ เมืองฟุกุโอกะ ตรงใกล้ๆสถานีรถไฟฮากาตะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางคมนาคมสำคัญเลย จู่ๆก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน
ค่ะ หลุมยุบขนาดใหญ่มากปรากฏขึ้นมา
ใช่ครับ กลืนถนนไป ห้า เลน กว้างประมาณ สามสิบ เมตร แล้วก็ลึกตั้ง สิบห้า เมตรนะครับ ภาพข่าวที่ออกมานี่คือแบบว่า เห็นท่อไรห้อยระยงระยางอยู่ข้างล่าง น่ากลัวเหมือนกัน
ซึ่งสาเหตุที่ทางการเขาชี้แจงออกมาแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันนะคะ ก็คือผลจากการก่อสร้างส่วนต่อขยายรถไฟใต้ดินสายนาลากุมะ ที่กำลังทำอยู่แถวนั้นพอดี การขุดอุโมงค์ใต้ดินนะคะ บางทีสภาพธรณีวิทยามันซับซ้อน มันอาจจะไปกระทบชั้นดินน้ำใต้ดินจนมันเสียสมดุลแล้วก็พังลงมา
ครับผม
เป็นความเสี่ยงที่เจอได้ในการก่อสร้างใหญ่ ๆ ในเมือง แม้จะมีมาตรการป้องกันแล้วก็ตามค่ะ
ผลกระทบตอนนั้นก็คือ โอ้โห การจราจรเป็นอัมพาตเลย แล้วที่น่ากังวลคือ เหมือนมีน้ำเสียหรือน้ำจากท่อระบายน้ำนี่แหละ ไหลเข้าไปในหลุมอีก
ทำให้สถานการณ์ยิ่งดูยุ่งยากขึ้นไปอีกนะคะ
ใช่ครับ แต่แล้วสิ่งที่ทำให้โลกตะลึงก็ตามมาคือการซ่อมแซมนี่แหละครับ มันเร็วมากอย่างไม่น่าเชื่อ จากหลุมเบ้อเริ่มขนาดนั้นใช้เวลาแค่ เอ่อเจ็ดวันครับ ถนนกลับมาเปิดได้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
เร็วมากจริง ๆ ค่ะ อันนี้เป็นที่พูดถึงกันเยอะมาก
ใช่ครับ ทั้งในคลิป On Demand News หรือ บี บี ซี ก็ยืนยันตรงกันเรื่องความเร็วนี้ คลิป Time-lapse ที่ว่าจาก Cosmic Topic ก็ช่วยเห็นภาพเลยนะครับ เครื่องจักรทำงานตลอดคนงานเยอะมาก ทำกันทั้งวันทั้งคืนเลย
อืม มันคือการระดมสรรพกำลังครั้งใหญ่จริง ๆ ค่ะ ความท้าทายมันสูงมากนะคะ ลองนึกภาพการทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันติดกัน ในพื้นที่ที่เพิ่งยุบตัวไป ดินรอบๆ ก็ยังไม่รู้มั่นคงแค่ไหน
นั่นสิครับ
เวลาอีก ต้องทั้งสูบน้ำออกเตรียมพื้นแล้วก็ถมกลับด้วยวัสดุที่เหมาะสมในเวลาเดียวกัน การจัดการเรื่องคนวัสดุเครื่องจักรนี่ต้องเป๊ะมาก
มันคือแข่งกับเวลาและความเสี่ยงจริง ๆ
ใช่ค่ะ แข่งกับเวลาและความเสี่ยงอย่างแท้จริง
แล้วก็มีอีกประเด็นที่คนพูดถึงคือท่าทีของทางการ ตอนนั้นนายกเทศมนตรีเมืองฟุกุโอกะ คุณทาคาชิมะ ก็ออกมาแถลงขอโทษประชาชนเลย
ค่ะ ออกมาเร็วมาก
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าเป็นผลจากการก่อสร้างของเมืองเอง
การสื่อสารแบบนี้ในภาวะวิกฤตสำคัญมากนะคะ การยอมรับตรงๆ และบอกแผนแก้ไขชัดเจนมันช่วยลดความตื่นตระหนกของคนได้ค่ะ
อืม ครับ และข้อมูลจาก On Demand News ยังบอกอีกว่ามีธุรกิจเกือบร้อยแห่งเลยที่ได้รับผลกระทบจากการปิดถนน
ค่ะ ก็แน่นอนนะคะ ปิดถนนใจกลางเมืองขนาดนั้น
ซึ่งทางรัฐบาลท้องถิ่นเขาก็รับปากว่าจะรีบชดเชยค่าเสียหายให้ภายในสิ้นปีนั้น ก็ถือว่ามีการดูแลผู้ได้รับผลกระทบตามมา
ค่ะ ก็ถือว่าครบกระบวนการจัดการที่ดีระดับหนึ่ง
เอาละครับ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องดีงามโชว์ศักยภาพสุดยอด แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ ตามรายงานของ บี บี ซี News เนี่ย หลังจากเปิดถนนไปได้ไม่นานเท่าไหร่ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสิบหก ก็คือเกือบเกือบสามสัปดาห์หลังเกิดเหตุครั้งแรก ถนนตรงจุดเดิมที่ซ่อมไปนั่นแหละครับ เกิดการทรุดตัวลงอีกครั้ง
อ้าวเหรอคะ มีทรุดอีกรอบด้วย
ใช่ครับ ครั้งนี้ไม่ใช่หลุมใหญ่นะครับ แต่ก็ทำเอาใจหายเหมือนกัน คือพื้นผิวถนนประมาณ สามสิบ ตารางเมตร มันทรุดลงไปประมาณ เจ็ด เซนติเมตร
เจ็ดเซน อืม ก็ไม่เยอะมาก แต่ก็คงต้องปิดถนนตรวจสอบใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แม้จะดูไม่มากแต่ก็ต้องปิดการจราจรชั่วคราวอีกรอบเพื่อความปลอดภัย แต่รอบนี้ปิดแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองครับ ช่วงบ่ายวันเสาร์
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะคำอธิบายจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายก่อสร้าง ที่ทาง จี จี Press ของญี่ปุ่นรายงาน แล้ว บี บี ซี เอามาบอกต่อเนี่ย เขาบอกว่าการทรุดตัวครั้งที่สองนี้อยู่ในความคาดหมายค่ะ within expectations
อืม อยู่ในความคาดหมาย อันนี้ฟังดูแปลกๆไหมครับ ถนนเพิ่งซ่อมเสร็จแล้วทรุดอีก แต่บอกว่าคาดไว้อยู่แล้ว มีคำอธิบายทางเทคนิคไหมครับว่าทำไม
มีค่ะ มีคำอธิบายทางวิศวกรรม คือเหตุผลที่เขาให้ไว้นะคะ เกี่ยวกับวัสดุที่ใช้ถมหลุมใหญ่นั่นนะคะ มันไม่ใช่ดินธรรมดา แต่มันเป็นดินชนิดพิเศษ special soil ซึ่งก็น่าจะเป็นส่วนผสมของซีเมนต์ทราย หรือสารอื่น ๆ ที่ออกแบบมาให้มันแข็งตัวเร็วมาก เพื่อให้เปิดถนนได้ทันตามกำหนด
อ๋อ ครับครับ
ทีเนี้ยพอวัสดุปริมาณมหาศาลขนาดนั้นมันแข็งตัวหรือเซ็ตตัวเนี่ย มันอาจจะมีการหดตัวนิดหน่อย หรืออาจจะไปกดทับดินเดิมข้างใต้ ที่มันอาจจะยังไม่แน่นดีพอหลังจากการยุบตัวครั้งใหญ่
อ๋อ เข้าใจละ
มันก็เลยทำให้เกิดการทรุดตัวลงเล็กน้อยตามมาได้ เป็นพฤติกรรมที่ทางวิศวกรรมเขาพอจะคาดการณ์ได้อยู่แล้วกับวัสดุและสภาพแบบนี้ หลังการซ่อมแบบเร่งด่วนนะคะ
แปลว่า วิศวกรเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าอาจจะเกิดแบบนี้ขึ้น แต่ก็เลือกวิธีนี้เพราะต้องการความเร็ว
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ ว่าเป็นการตัดสินใจทางวิศวกรรมที่เขาชั่งน้ำหนักแล้ว ระหว่างความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเปิดถนนให้เร็วที่สุด ลดผลกระทบเศรษฐกิจสังคม
ครับ
กับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ คือการทรุดตัวเล็กน้อยที่อาจจะเกิดตามมา ซึ่งมันจัดการแก้ไขได้ไม่ยาก
อืม
การสื่อสารว่าอยู่ในความคาดหมาย ก็อาจจะเป็นการพยายามลดความกังวลของคน แล้วก็แสดงว่าเออสถานการณ์ยังคุมได้อยู่นะ
แต่ที่สำคัญที่สุดเลยต้องย้ำอีกครั้งคือ ทั้งสองเหตุการณ์นะครับ ทั้งหลุมยุบครั้งแรก หรือตอนทรุดตัวครั้งที่สองเนี่ยไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลย
ค่ะ อันนี้สำคัญที่สุดจริง ๆ ความปลอดภัยต้องมาก่อน
ใช่ครับ หัวใจหลักของการจัดการภัยพิบัติเลย ความปลอดภัยประชาชนต้องมาก่อนเสมอ ทีนี้ลองมาสรุปวิเคราะห์ประเด็นสำคัญจากเรื่องทั้งหมดนี้กันหน่อยครับ อย่างแรกเลย ปฏิเสธไม่ได้คือความสามารถทางวิศวกรรม การจัดการโลจิสติกของญี่ปุ่นนี้น่าทึ่งมาก ซ่อมหลุมใหญ่ขนาดนั้นใน เจ็ด วัน
ใช่ค่ะ มันแสดงถึงศักยภาพ การเตรียมพร้อม ทรัพยากร องค์ความรู้ การประสานงานที่รวดเร็วมาก แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เหตุการณ์ทรุดตัวครั้งที่สองเนี่ย มันก็เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่าการแก้ปัญหาโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆ โดยเฉพาะหลังภัยพิบัติเนี่ย มันซับซ้อน
ครับผม
แม้จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เร็วแค่ไหน แต่อาจจะมีผลกระทบตามมา หรือต้องมีการปรับแก้อีกได้เสมอ
เรื่องการสื่อสารก็น่าสนใจนะครับ การที่นายกออกมาขอโทษเร็ว กับการที่เจ้าหน้าที่บอกว่าการทรุดตัวครั้งที่สองอยู่ในความคาดหมาย นี่มองได้สองมุมไหมครับ มุมหนึ่งคือโปร่งใส อีกมุมคือพยายามจัดการการรับรู้ของคน
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ การสื่อสารในภาวะวิกฤตมันก็เป็นการหาจุดสมดุลนะคะ ระหว่างความโปร่งใส กับการรักษาความเชื่อมั่น การยอมรับผิดครั้งแรกอาจจะมองว่าเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือ ส่วนการบอกว่าครั้งที่สองอยู่ในความคาดหมายเนี่ย ก็อาจจะตีความได้ว่าเป็นการให้ข้อมูลตามหลักวิศวกรรมที่คาดไว้จริงๆ
ครับ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันช่วยลดความน่ากังวลลง แล้วก็อาจจะเป็นการบริหารความคาดหวังของสาธารณะไปด้วย สิ่งสำคัญคือข้อมูลที่ให้ต้องอยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงทางเทคนิค แล้วก็ต้องมีการติดตามตรวจสอบความปลอดภัยตลอดนะคะ
และบทเรียนเรื่องการชั่งน้ำหนักล่ะครับ ระหว่างความเร็วกับความสมบูรณ์ระยะยาว กรณีนี้ให้ข้อคิดอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นโจทย์คลาสสิกเลยค่ะ ในการบริหารโครงการโดยเฉพาะในภาวะฉุกเฉิน การซ่อมเร็วมาก มันช่วยลดผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคมได้เยอะมาก
จริงครับ ปิดถนนนานๆ ไม่ดีแน่
ใช่ค่ะ แต่ก็อาจจะต้องยอมรับความเสี่ยงบางอย่าง เช่น การทรุดตัวเล็กน้อย หรืออาจจะต้องบำรุงรักษาถี่ขึ้นในช่วงแรก การตัดสินใจว่าจะเอาแบบไหน มันต้องดูบริบทเฉพาะหน้าเลยค่ะ ทั้งความเร่งด่วนผลกระทบ ระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ซึ่งในกรณีนี้ดูเหมือนเขาจะเน้นการคืนสภาพการใช้งานให้เร็วที่สุด โดยยอมรับและเตรียมพร้อมว่าอาจจะต้องมาปรับแก้นิดหน่อยทีหลังได้
และแน่นอนครับ ประเด็นสำคัญที่สุดที่เป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของเรื่องนี้ ก็คือไม่มีใครเป็นอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เกิดเหตุซ่อมแซม จนถึงทรุดตัวรอบสอง แสดงว่าให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรกจริง ๆ แม้จะกดดันและเร่งรีบแค่ไหนก็ตาม สรุปแล้วนะครับ จากหลุมยุบฟุกุโอกะที่แบบโอ้โห ตกตะลึงกันไป สู่การซ่อมแซมที่กลายเป็นไวรัลแล้วก็มีการทรุดตัวเล็กน้อยตามมา ที่อาจจะไม่ค่อยมีใครจำได้แล้ว มันทำให้เราเห็นภาพที่ครบถ้วนขึ้น สมจริงขึ้น เรื่องราวมันไม่ได้มีแค่ด้านเดียว คือการแก้ปัญหาเร็วปานสายฟ้าแลบ แต่มันมีความซับซ้อน มีความท้าทายตามมาด้วย
บทเรียนสำคัญที่เราเห็นชัดๆ จากกรณีนี้เลยก็คือ ความจำเป็นในการหาจุดสมดุลที่ละเอียดอ่อนมากๆค่ะ ระหว่างความเร็วในการตอบสนอง ประสิทธิภาพในการจัดการระยะสั้น กับความมั่นคงแข็งแรงในระยะยาวของโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่ซับซ้อน ทุกการตัดสินใจทางวิศวกรรม การจัดการมันมีผลกระทบตามมาเสมอค่ะ
ครับผม และเรื่องนี้ก็อาจจะทิ้งท้ายเป็นข้อคิดที่น่าสนใจไว้นะครับว่า ไอ้ภาพลักษณ์ของการแก้ปัญหาที่มันเร็วมากๆ ที่กลายเป็นข่าวใหญ่ พาดหัวทำให้คนทึ่งชื่นชมเนี่ย กับความเป็นจริงของการทำงานเบื้องหลัง การประเมินความเสี่ยง การปรับปรุงแก้ไขเล็กๆ น้อยๆ หรือการเก็บงานที่อาจจะตามมาทีหลัง ซึ่งอาจจะไม่ตื่นเต้นไม่เป็นข่าว
อืม ค่ะ เป็นเรื่องปกติของการทำงาน
แต่กลับเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ ของกระบวนการทั้งหมด เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างมันปลอดภัย ใช้งานได้จริงในระยะยาว ความแตกต่างระหว่างภาพข่าวกับความเป็นจริงในการทำงานตรงนี้ ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ